สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามค่ะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามาแชร์ แล้วก็ support นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ แล้วก็การสนับสนุนทุกช่องทาง ขอบคุณมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานแห่งความสุข สื่อกลาง guideline บางสิ่งบางอย่าง ให้กับทุกคนในทุกๆวัน เติมพลังจิตใจของเราให้เข้มแข็งนะคะ หนักแน่น มีสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายที่แข็งแรง สุขภาพจิต สุขภาพใจของเราต้องใจแข็งให้ได้ด้วยนะคะ ใจแข็งให้มากๆ ค่อยๆทำ ค่อยๆเปลี่ยน มันจะทำให้เราได้รู้สึกเติบโตขึ้น ฝึกระดับจิตใจนะคะ แล้วก็ให้ จิตใจจิตวิญญาณให้ถึงการตื่นรู้หรือว่าการรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างของสัญชาตญาณของตัวเองได้นั่นเองนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support นะคะ สมาชิกก็ add ไลน์ขออภัยค่ะ คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เช้าๆแบบนี้แน่นอนค่ะ เรามาเช็คพลังงานของทุกๆคนกันนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะที่ฝ้ายอยากจะบอกนะคะ แล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ เรามาเช็คพลังงานกัน หลับตาลงค่ะนะคะ หลับตาลงลึกๆนะคะ หลับตาลงสูดลมหายใจลึกๆ ผ่อนคลายนะคะ ทำสมาธิกับตัวเองสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็โฟกัสมาที่ไพ่สำหรับนี้ก็ได้นะคะ และถ้าไม่ได้ดูภาพอาจจะได้ยินเสียง ก็หลับตาลงแล้วก็สูดลมหายใจ สบายๆ โล่งๆ ใจเย็นๆ นิ่งๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวมาเช็ค พลังงานนะคะ ขอ พลังงานของไพ่นะคะ สิ่งที่ จะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อย่างกะทันหันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าพอสับไพ่แล้วหล่นออกมา2ใบให้เห็นจะๆเลย นั่นหมายถึงว่าความรักกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วค่ะ ความผูกพันที่รอคอยบุพเพสันนิวาสที่ถูกลิขิตมาแล้วด้วย DY นะคะ ทั้งสองคนนั่นเองนะคะ ไม่ว่า คุณจะรู้สึกว่ารอคอยใครสักคนหนึ่งในหัวใจ ความผูกพันที่รอคอย มีหนุ่มอัศวินนะคะ หรือ สาว ที่มีเสน่ห์นะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณผู้ชายเข้ามาฟังก็ต้องเป็น สุภาพสตรีนะคะ ที่มีเสน่ห์เซ็กซี่เข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นความรู้สึกของพลังงานที่ ถูกใจกัน เป็นคนรักคู่ชีวิตพรหมลิขิตที่จะได้มาพบเจอ และเป็นคนที่คุณได้รู้สึกว่าขอและอธิษฐานไว้ด้วยนะคะ คุณจะโดนใครเขาเข้ามาจู่โจมในความสัมพันธ์กับคุณ ความรักกำลังที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณแล้ว บอกเลยว่าเป็นนักล่าที่เก่งกาจมากๆเลยค่ะ มีความเป็นผู้นำสูง เชื่อมั่นในตัวเอง รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรม มีความอีโก้ และเป็นคนที่เท่ดูมีเสน่ห์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูมีเสน่ห์ ดูเซ็กซี่ มีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็บุคลิกภาพดี มีแรงดึงดูดนะคะ ในตัวเอง และเป็นคนที่ มีเป็นสาวสังคมหนุ่มสังคม เป็นคนช่างคิดช่างฝันนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีไฟ มีพลังเรื่องของการทำงาน ทำงานเก่ง หรืออาจจะเป็นระดับผู้นำที่เป็นผู้บริหารนักธุรกิจหนุ่มธุรกิจไฟแรงอะไรแบบนี้ก็ได้ สร้างเนื้อสร้างตัว และเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง จะทำอะไรคือจัดการและตัดสินใจได้รวดเร็วทันใจ คือเป็นคนใจร้อน แต่ก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์สูง มองการไกล คาดการอะไรไว้ก็เป๊ะๆแบบนั้นของเขาไม่เคยผิด เพราะมีความเก่งมีความสามารถ และตัดสินใจอะไรที่แบบต้องฉับพลันเนี่ยได้รวดเร็วเลยนะคะ ด้วยเหตุและผลของเขา แล้วก็เป็นคนที่มีสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่ดูเท่นะคะ ดูมีเสน่ห์มากๆเลย ทำงานเก่งด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่หัวหน้าชอบไหว้วานนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ ดุดันแล้วก็จริงจัง คือ ถ้า เขาเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เก่งนะคะ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาจะจีบคุณ เขาต้องจีบให้ได้นะคะ จีบแบบ ฉลาดมากๆ ฉลาดแบบ มีการวางแผน ฉลาดแบบคิดเยอะมาเป็นอย่างดีนะคะ คือมีไฟอะ มีพลังอะ ฉันจะต้องทำให้ได้ ฉันจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เข้ามาหาคุณให้ได้ แล้วคุณจะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ดูมี แรงปะทะ แรงดึงดูดที่จะทำให้คุณและเขาตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกได้พบเจอนะคะ มันมีเสน่ห์ มันรู้สึกว่าเคมีเข้ากันในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆ และเหมือนว่าคุณกับเขา มีเรื่องของ DY ทั้งสองนะคะ มา เขาเรียกว่ามา เป็นคนที่ ผลักดันให้คุณและเขาได้เจอกันด้วยนะคะ เป็นคนที่คุณอธิษฐานไว้ เป็นคนที่คุณขอไว้ เป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันว่าคุณจะได้พบเจอกับผู้ชายในฝันหรือสาวในฝันของคุณนะคะ มาด้วย พลังบางอย่างที่คุณรู้สึกขอกับจักรวาล ขอกับพลังงานของ The Moon The Star ที่เขาเข้ามาเหมือนคนที่แบบ มันดูมีพลังในตัวเอง มันดูเหลือเชื่อนะคะ แต่เมื่อถึงวันนั้นคุณจะรู้สึกว่า มันเจอแล้ว นะคะ แต่ว่ามันก็ยังเหลือเชื่ออยู่ดีนะคะ คุณจะถูกลุกและ action กับคนคนนี้ในครั้งแรกแบบ จู่โจมมากๆเลยด้วยเสน่ห์และ passion ของคนทั้งสองคน มัน spark มันดึงดูด มันต้องตาต้องใจ ต้องมนซึ่งกันและกันนะคะ มันจะมีเรื่องของความเซ็กซี่เข้ามาเกี่ยวข้อง ความโรแมนติกเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาเปรียบเหมือนคนที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณนะคะ เขาจะปลุกคุณขึ้นตื่นจากจิตวิญญาณที่คุณกำลังหาคำตอบ หรือว่ากำลังมึนๆงงๆอะไรบางอย่างกับตัวเองนะคะ เขาจะปลุกคุณตื่นขึ้นมา ทำให้คุณตื่นจากการที่ว่า ทุกเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เรื่องภายในจิตวิญญาณของคุณเอง เรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่คุณกระตุ้นคุณให้คุณรู้สึกว่าคุณเห็นบางสิ่งบางอย่างจากที่ไม่เคยเห็น เห็นบางอย่างกับความรัก รักแท้ความสัมพันธ์จะต้องทำยังไง จะต้อง เห็นเขาว่าเขาเป็นตัวจริงจริงๆ เพราะว่าเขามาเหมือนคนที่แบบเหมือนอัศวินคนหนึ่งที่ดูเท่นะคะ ดู สวยงาม ดูมีเสน่ห์ ดูมีพลัง ดูมีอำนาจ มากๆเลย ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาคนนี้ คือคนที่ดึงดูดหัวใจและก็ความรู้สึกของคุณมาก เป็นรักแรกพบ การพบเจอกันโดยไม่คาดคิดคาดฝัน การพบเจอกันโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว มันทำให้รู้สึกบางอย่างที่มันรวดเร็ว แล้วก็ มันมีพลัง passion มากๆ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าเหมือนฝันไป ฝันไปหรือเปล่านะคะ แต่งตัวดีทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ค่ะ มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่แตกต่างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งทุกๆด้าน เป็นคนที่วางแผนนะคะ อะไรได้ดีในอนาคต แล้วก็ ใจร้อนก็คือใจร้อนนะคะ นิ่งก็คือนิ่ง แล้วก็ใจแข็งสุดๆนะคะ คนคนนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ เปิดใจเปิดช่องทางเดี๋ยวนี้เลยนะคะ เปิดทางให้หัวใจคุณได้ connect กับคนรักของคุณที่เป็น The Lovers ของคุณนะคะ บางท่านได้พบเจอกับคนที่ เข้ามาให้คุณเลือกหลายคนเลยทีเดียว อาจจะเป็น1คนหรือ2คน The Empress 9ถ้วย สวยงามมากๆเลยนะคะ คือคุณจะได้พบเจอกับคนที่เขาเป็น คนที่โสดนะคะ เขาคนนั้นเป็นคนโสด9ถ้วย เป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย อาจจะเป็นคนที่มีลูกติด1คนหรือว่า2คนก็ได้ มีความเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี แต่เป็นคนที่ friendly มีเสน่ห์มากๆ อย่างที่บอกไปว่าคนที่ผู้ชายก็จะดูหล่อดูเซ็กซี่ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยเซ็กซี่มีเสน่ห์ดูอบอุ่นนะคะ ดูมีความพร้อมในทุกๆด้าน ดูมีความมีเสน่ห์และดึงดูดมากๆด้วยวัย ด้วยรูปร่างหน้าตา ด้วยบางอย่างที่ผูกพันกันมานะคะ ทำให้ทั้งสองคนมี เคมีบางอย่าง soul connection หรือว่า ความรู้สึกที่จำกันได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอความผูกพันที่โหยหานะคะ จะทำให้ คุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ของคุณนะคะ แล้วตัวตนของคุณก็มีเสน่ห์มากๆเหลือเกินค่ะ บอกเลยว่าคุณมีเสน่ห์ ทุกคนมีเสน่ห์ตอนนี้มากๆ แล้วก็พร้อมที่จะได้เจอใครแล้วด้วย พร้อมที่จะได้เจอคนที่ดีกว่ากับพลังงานเก่าๆที่มาทำให้คุณเจ็บเสียใจ หรือพลังงานเก่าๆที่มาทำให้คุณเป็น toxic อะไรที่ไม่ใช่ timing ไม่ใช่จังหวะที่ดีที่มัน เกิดขึ้นโดยไม่ใช่อะไรที่บริสุทธิ์จริงๆอะค่ะ มันจะยังไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เปิดทาง ใครที่เปิดทางแล้ว ใครที่กำลังคุยอยู่ดีใจด้วยค่ะ ขอให้คุยเรียนรู้ไปก่อนนะคะ เพราะคนจริงๆ อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ทุกอย่างมันก็เหมือนเรานะคะ อยากเจอ อยากเรียนรู้ความสัมพันธ์ อยากรู้จัก มันก็จะค่อยเป็นค่อยๆไป แต่ใครที่โสดนะคะ ยังรู้สึกรอคอยใครสักคนอยู่ตอนนี้ กล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเอง กล้าที่จะมองโลกให้กว้างขึ้นนะคะ ไม่ต้องมีขอบเขตของตัวเอง ฟรี แล้วก็เปิดทุกอย่างให้เป็น infinity แรงดึงดูดบางอย่างที่คุณกำลังส่งไปหาจักรวาล ส่งไปหาแรงดึงดูด แล้วสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณเอง เมื่อเราคิดเราจะได้สิ่งนั้น ถ้าเรารู้สึกว่าเราได้รับแล้ว เราจะได้สิ่งนั้น ไม่ช้าก็เร็วจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ กับสิ่งที่รอมาทำได้หรือยัง complete ตัวเองจริงๆได้หรือยังนะคะ ช่องทางนะคะ รู้สึกว่ารอคอย เปิดออนไลน์ เว็บไซต์ เว็บเดท แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ให้ดูว่า scammer หรือเปล่า คนดีไม่ดีใช่ไหม คุยๆไปก่อน แรกๆคุณอาจจะเจอใครที่เขาเข้ามาทำให้คุณ เอ๊ะ ใช่หรือไม่ใช่ ทำไมมันดีมากเลย อะไรที่มันดีมากๆ เวอร์ๆตอนแรก หรือมันอาจจะไม่เวอร์มาก มันจะไม่ใช่แน่นอน มองว่า มันจะใช่หรือเปล่า เอะใจไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเทใจให้ใครมากไป เพราะ ทุกคนจะได้เจอคนที่ใช่จริงๆ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการที่เราจะแรนดอมเจอคนที่ไม่ดีก่อนเข้ามาทางนั้นนะคะ สวยมีเสน่ห์เซ็กซี่ขนาดนี้ทุกคนมีเสน่ห์เหลือเกิน แล้วก็เป็นคนโสดที่ มีคุณค่าในตัวตนของตัวเองมากๆเลย ความรักกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณ เป็นความรักที่ บอกเลยว่าเป็นดั่งบุพเพสันนิวาสที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอกับเขาคนนี้นะคะ และถ้าเขาคนนี้เป็นคนที่ มี คนรัก คอมมิตเมนต์ เขาจะดูแล คนรักของเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ เขามีหน้าที่การงานการเงินที่พร้อมทุกอย่าง ขาดหนึ่งถ้วยคือการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ และเขาจะมาตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจ จะมี ผู้ชายลักษณะหรือว่าหญิงสาวลักษณะแบบนี้ เข้ามาเป็นคนที่เทหัวใจให้คุณคนเดียวเท่านั้นค่ะ เรามาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกค่ะ โอ้โห เตรียมสละโสด สลัดสะบัดอีกครั้งหนึ่งกับการแต่งงานนะคะ กับคนรักคู่รักคู่ชีวิตของคุณที่จะเข้ามา การวางแผนหน้าที่การงานของคุณก็กำลังที่จะไปได้ด้วยดี เขาจะมาส่งเสริมเรื่องของงานคุณด้วย งานที่จะมีความมั่นคงจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และก็ความรักจะเป็นความรักที่เป็นบุพเพสันนิวาสหนุนนำคู่บุญบารมีกัน แต่ขอให้มองคนโสดที่เป็นคนโสดไว้เปิดใจช่องทางดีๆนะคะ เพราะว่าคุณจะเจอใครที่เขาเข้ามาแต่งงาน แล้วก็มีลูกกับคุณนั่นเองค่ะ ไปต่อในความสัมพันธ์ เพราะคุณกับเขาจะอยู่ไกลกัน คุณกับเขาจะมีความห่างๆกัน และก็ไกลกันเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ คนคนนี้มีความตั้งใจมากๆเลย ที่จะมองหาคนรักคู่รักของเขา และเขาพร้อมที่จะคอมมิตเมนต์และแต่งงานกับคุณค่ะ แต่เขาคนนี้เป็นคนที่มี เขาฝันถึงคุณก่อน เขารู้สึกถึงคุณก่อน ก่อนที่จะมาเจอกับคุณ เขาเป็นบุคคลที่มีสัญชาตญาณที่มีความโรแมนติกและก็ความสุขกับตัวเอง เขาเป็นคนที่มีความสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์ แล้วก็ เข้าใจผู้อกผู้อื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ อาจจะเป็นคนที่โสดมานานแล้ว โสดมาสันโดษ โสดมามากๆแล้ว คือชอบใช้ชีวิตที่สันโดษ อยู่คนเดียวก็ได้ หรือจะมีคู่ก็ได้ ถ้ามีคู่ขอให้ได้เป็นคู่ที่เป็นคู่แท้รักแท้จริงๆ หรือถ้าไม่มีเขาก็สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ และเขาก็เป็นคนที่รักธรรมชาติ อยู่กับทะเล อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับน้ำตก อยู่กับภูเขา อยู่กับสิ่งที่เขามีความสุข เขาสามารถที่จะ manage ตัวเอง ทั้งเวลา ทั้งเรื่องต่างๆได้ ที่จะอยู่กับตัวเอง อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เข้ามาหาคุณนะคะ หรือเป็นคนที่อายุมากกว่า หรือว่าเป็นต่างชาติเข้ามาหาคุณก็ได้ เป็นคนที่แบบ มีศีลธรรม นะคะ มีศีลธรรมทั้งการพูด การกระทำ ทุกอย่างออกมาอย่างนั้นเลย เพราะว่าเหมือนเขามีสัญชาตญาณของความดีในตัวของเขานะคะ สิ่งที่เขาทำไม่ผิดศีลธรรมไม่อะไรทั้งนั้น แล้วก็ตั้งมั่นในจิตวิญญาณแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองลึกๆบางอย่าง และเขาเป็นคนที่อย่างที่บอกค่ะ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีเซนส์สัมผัสที่ดี เป็นคนที่ให้คำปรึกษากับบุคคลรอบข้างได้ดี และเป็นคนที่มีความท้าทายในตัวตนของตัวเอง เขาเก่ง กล้า แล้วก็สามารถนะคะมีครบทุกอย่างเลย ความท้าทาย ความกระโจน ความโลดแล่น ความเก่งกล้า ความตื่นเต้นในตัวตนของเขา ความอบอุ่น ความมีเสน่ห์ และ ความสวย การดูดีนะคะ ทุกอย่างมันลงตัว และเขาพร้อมที่จะ คอมมิตเมนต์ หรือแต่งงานถ้าเจอคนที่ใช่ เหมือนเขามีดีวายอย่างที่บอกค่ะ มีดีวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องดูแลคุ้มครองเขาด้วยเช่นกัน เมื่อเขามาเจอคุณ เขาจะจำคุณได้ และคุณก็จะจำเขาได้เช่นกัน เหมือนเป็นรักแรกพบที่เจอกัน แล้วก็ได้ ได้สบตาก็รู้สึกว่ารู้จักคนนี้มานานแสนนานมากๆเหลือเกินนะคะผลักดันเรื่องของการงานคุณด้วยสามารถให้คำปรึกษาคุณในเรื่องของงานด้วยค่ะเพราะเขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็เก่งเรื่องของการคุยกับคนเก่งเรื่องของธุรกิจเก่งเรื่องของงานหลายๆด้านมากๆเลยมีความเก่งมีความสามารถทุกด้านเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณเขาจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำและให้คำปรึกษาเรื่องของงานได้ดีกับผู้คนคุณสามารถที่จะพูดคุยอะไรกับเขาคนนี้ได้อย่าง มีความสุขได้อย่างไว้เนื้อเชื่อใจได้อย่างเป็นทั้งพี่ชายเป็นทั้งเพื่อนนะคะเป็นทั้งคนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์และเป็นคนรักในอนาคตเป็น partner คู่ชีวิตในอนาคตนั่นเองค่ะ สวยงามจังเลยนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะ ความลึกลับซับซ้อนบางสิ่งบางอย่างนะคะตัวตนของคุณนั้นและเขาดึงดูดซึ่งกันและกัน จงเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังที่จะ รอคอยใครสักคนหนึ่งแต่เขาคนนั้นยังไม่มาเขาคนนั้นยังไม่เจอ ขอให้เปิดใจค่ะ คุณจะรู้สึกและสัมผัสถึงเขาคนนี้ได้นะคะจากความรู้สึกแล้วก็จิตวิญญาณของคุณด้วยและบางสิ่งบางอย่างกำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นไปตามจังหวะของชีวิตเป็นไปตามห้วงเวลาของการรอคอยและช่วงของการเปิดใจนะตอนนี้อาจจะยังไม่เปิดใจนะตอนนี้อาจจะรู้สึกว่ารอคอยแต่ยังไม่เปิดทางอย่างเต็มร้อยไม่100%นะคะแต่วันหนึ่งในอนาคตคุณจะรู้สึกว่ามีสัญญาณหรือทรายบางอย่างหรือความรู้สึกของคุณเปลี่ยนไปพร้อมที่จะเปิดทางพร้อมที่จะเปิดใจกับทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะรับพลังงานแห่งแรงดึงดูดกฎแห่งจักรวาลทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้สึกว่าถ้าเราคิดสิ่งใดเราทำสิ่งใดเราได้สิ่งนั้นเมื่อเราคิดว่าเราเจอรักแท้แล้วเราทำคือการเปิดทางคุณก็จะได้พบเจอรักแท้ที่เข้ามานะคะ คนนั้นอาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้หรือว่ามากกว่าก็จะดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะคือเขา มีการแต่งตัวไลฟ์สไตล์ที่ดูดีมีเสน่ห์บางท่านเจอหนุ่มสาวที่แต่งตัวทันสมัยมากๆแฟชั่นมากๆเลยนะคะสีสันโดดเด่นอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ชอบแต่งหน้าแต่งตาด้วยแต่บางท่านอาจจะเจอสาวหรือหนุ่มที่สาวที่แต่งหน้าน้อยๆเบาๆนะคะดูสมถะชิลๆสบายๆตรงสเปคตรงความรู้สึกอะไรแบบนี้และเป็นคนขี้เล่น friendly และก็น่ารักด้วยแต่มีความมีผู้ใหญ่เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูลึกลับซับซ้อนน่าค้นหานะคะเหมือนกับว่ามีบางอย่างที่ต่างคนต่างเจอแล้วมา spark กันบางอย่างอาจจะต้องมีการ ชะลอเรื่องของความสัมพันธ์ออกไปหลังจากเดทที่2เดทที่3เดทที่4ก็ได้นะคะ ขอให้เปิดโอกาสเปิดทางนะคะแต่ถ้าใครมองหางานอยู่แล้วก็งานที่คุณจะได้ทำหรืองานหยิบจับใหม่คุณก็จะได้งานที่มีงานใหม่เข้ามานะคะงานใหม่ที่จะส่งเสริมให้คุณเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของ ตำแหน่งใหม่ที่ได้เงินที่มากกว่าหรืออาจจะมีใครที่เป็นหัวหน้าใหม่นะคะ ที่รับคุณเข้าทำงานนะคะ เป็นเจ้านายที่มีความยุติธรรม เป็นเจ้านายที่ดูแลลูกน้อง แล้วก็รักลูกน้องบริวารได้เป็นอย่างดีนะคะ ใครที่รู้สึกว่ากำลังมองหางานใหม่ก็ลองมองหาดู ก็จะมีโอกาสได้งานใหม่นะคะ แล้วก็การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของหน้าที่การงานในอนาคตนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า ชีวิตมั่นคงขึ้น หรือว่ามีอะไรที่ดีขึ้น มีอะไรที่โฟลว์ขึ้น กว่านี้นั่นเองนะคะ จงใช้สัญชาตญาณแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองนะคะ อย่างรู้ถามบางสิ่งบางอย่างกับตัวเรานะคะ ว่าเราต้องการอะไร เราชอบอะไร เราไม่ชอบอะไรนะคะ เรื่องของการงานอะไรบางอย่างบอกเลยว่าจะต้องมาจากความคิดแล้วก็ไอเดียของคุณ พรสวรรค์ที่คุณมี แล้วก็พรแสวงที่คุณกำลังวิ่งหาโอกาสนะคะ พรสวรรค์ที่คุณมีในตัว คุณอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองมีพรสวรรค์อะไรนะคะ จงอยู่กับตัวเอง อย่างที่บอกว่า balance แล้วก็ ปิดทุกอย่างลงถามตัวเองซิอยู่นิ่งๆกับตัวเองซินะคะ การทำสมาธิไม่ได้นั่งสมาธิหลับตาอย่างเดียว มันทำให้เราอยู่กับตัวเองนิ่งๆสงบสงบอยู่กับธรรมชาติ connect กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณมีความสุขทำอะไรอยู่ตรงไหนทำแล้วก็ connect กับสิ่งนั้น มันจะได้สัญญาณคำตอบจากภายในตัวเรา แต่ถ้ายังไม่เจอยังไม่ใช่ ก็ปล่อยไปก่อนไม่ต้องฝืนนะคะ วันไหนใจสบายๆแล้วคุณอาจจะได้คำตอบบางอย่างจาก จิตวิญญาณแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังบอกคุณนั่นเองว่าคุณจะทำอันนี้คุณจะเริ่มทำอันนี้นะคะ เพราะความสามารถไอเดียของคุณ ความเก่งความสามารถและไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่คุณมีนะคะ พรสวรรค์ที่คุณมีหรือว่า ไม่ว่าจะเป็น ฝีมือนะคะ ฝีมือเช่นอาจจะทำเล็บอย่างเงี้ยนะคะทำเล็บหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรออกแบบดีไซน์หรือว่าคิดสร้างสรรค์ งานประดิษฐ์ประดอยอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เหมือนกับว่าจะทำให้คุณความสวยงามนะคะ แบบนี้ผู้ชายก็เป็นไอทีหรือว่าอะไรที่สนใจทำเข้ามาเป็นความสุขของตัวเอง หรือเป็นความสุขที่สามารถสร้างเป็นเงินได้นั่นเอง เป็นอะไรโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ และก็จงเปิดทางแล้วก็วิ่งเข้าหาโอกาสอย่างที่บอกค่ะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ จะเจอคู่บุญบารมีนะคะ ส่งเสริมเรื่องของความรักที่เข้ามานะคะ คุยแล้วดูไปก่อนเรียนรู้กันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มันจะไม่ได้มาทีเดียวเลยนะคะ มันจะต้องค่อยๆใช้เวลาด้วย แล้วก็เรื่องของงานที่มาส่งเสริมกันนะคะ เขาอาจจะเข้ามาเป็น partner หุ้นส่วนในชีวิตของคุณร่วมทำนู่นทำนี่ด้วยกัน เพราะว่า เขามีความเก่งเขาจะสามารถที่จะให้คำตอบคำแนะนำของคุณได้กับคุณได้ทีเดียวค่ะ ขอ Romance Angels ค่ะ Wedding ค่ะหนีไม่พ้นการแต่งงานที่รอคุณอยู่นะคะ ความรักเข้ามาแล้วงานแต่งงานก็รอคุณอยู่ค่ะ สิ่งที่คุณกำลังที่จะเจอตอนนี้ไม่ว่าคุณกำลังคุยกับใครหรือคุณกำลังจะเปิดใจกำลังนำพาให้คุณเดินทางไปสู่งานแต่งงานในอนาคตที่กำลังรอคุณอยู่ถ้าความรักเข้ามาแล้วขอให้เปิดใจคุยแล้วก็เรียนรู้เพราะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดการเรียนรู้เราและเขาเป็นการเรียนรู้ระหว่างกันและกันตลอดชีวิตถึงแม้ว่าจะได้เป็นคนรักคู่รักกันแล้วก็ยังต้องเรียนรู้กันและกันใส่ใจกันและกันตลอดเวลาเติมเต็ม attraction ดึงดูดซึ่งกันและกันตลอดเวลาสร้างความรักความโรแมนติกด้วยกันและกันตลอดเวลาค่ะเติมความหวานเติมความละมุนให้กันและกันตลอดเวลานะคะแล้วก็สม่ำเสมอด้วยอาจจะไม่ได้ตลอดเวลาขนาดนั้นแต่ก็สม่ำเสมอนะคะ Express your love ไปต่อในความสัมพันธ์นะคะเพราะว่า คุณจะได้เจอความสัมพันธ์ที่เดินหน้าไปต่อสู่ความรักความโรแมนติกแบบที่ไม่เคยได้พบเจอมาก่อน This could be the one นะคะ คุณเจอแล้ว partner ที่คุณเลือก คุณเจอ partner ชีวิตของคุณแล้วบางท่านเจอแล้วค่ะรอคอยการที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์รอคอยการแต่งงานรอคอยการ commitment กันเกิดขึ้นนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับทุกๆท่านแล้วก็กับใครที่กำลังที่จะมีความรักเข้ามาจู่โจมกับคุณเป็นความรู้สึกใหม่ๆคนรักใหม่ๆที่รอคอยนะคะ ขอคำตอบนางฟ้านะคะ Success ค่ะประสบความสำเร็จแบบยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ Lucky in Game Lucky in Love จริงๆค่ะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักการแต่งงานที่รอคุณอยู่คุณจะเจอคนที่ใช่หนึ่งเดียวในหัวใจของคุณที่เข้ามาปะทะ แรงดึงดูดของคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวความสุขที่รอคอยแบบไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะคะ ขอไพ่สำหรับนี้ค่ะ สัก3ใบนะคะ 2-3 ใบ ขอสี เขียวละกัน Love ความรักกำลังจะเข้ามาหาคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ความสุข ก็จะเข้ามาหาคุณอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะเปิดใจเปิดช่องทางรับไหมนะตอนนี้ Rainbow ค่ะ ความสุขความสง่างามนะคะในตัวเองเฉิดฉายแล้วก็ความรักที่เป็นความรักที่ไม่มี จำกัดความรักที่เป็น ทุกเพศนะคะ ได้หมดเลยนะคะความรักความผูกพันที่มันมีจริงแต่เราต้องเปิดใจแล้วก็อดทนรอคนที่ใช่จริงๆที่เราอธิษฐานไว้ที่เราดึงดูดที่เราขอนะคะแล้วก็หนุ่มน้อยสาวน้อยที่คุณจะได้พบเจอเวลความมั่นคงนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานที่กำลังที่จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะได้หน้าที่การงานที่ดีที่มั่นคงขึ้นมีอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงเวลความมั่งคั่งนะคะความมั่งคั่งที่ ไม่ว่าคุณจะนิยามความมั่งคั่งแบบไหน ก็ขอให้สมบูรณ์แบบในแบบฉบับของตัวเองคือการประสบความสำเร็จ แค่ประสบความสำเร็จอย่างอื่นไม่พอ ต้องประสบความสำเร็จเกี่ยวกับ mindset ความคิด แล้วก็ success จิตวิญญาณความรู้สึกการตื่นรู้ การเรียนรู้การ balance ของตัวเราด้วยเช่นกันค่ะ ขอให้ทุกๆคนดูแลสุขภาพนะคะ บางท่านอาจจะได้รับเงินก้อนหรือเงินอะไรที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของทุกคนเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ และความรักก็รอคุณอยู่เปิดทางเปิดช่องทางค่ะ คุณจะได้พบเจอกับคนคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันค่ะว่าได้เลขอะไรนะคะ ไม่ได้ทอยนานแล้วนะคะ เรามาดูซิว่าจะได้เลขอะไรนะคะ เลข1ค่ะ วันนี้เป็นวันที่เป็นการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ แล้วก็เป็นวันใหม่ แล้วก็ใกล้ที่จะขึ้นเดือนใหม่แล้ว จะกลางปีแล้วค่ะทุกคนเร็วมากๆเลยเห็นไหมคะ Could be the one นะคะ คุณจะได้พบเจอ the one ของคุณนะคะ ในเร็วๆนี้อาจจะเป็น ในช่วง เร็วๆนี้ก็ได้นะคะ ที่คุณจะได้พบเจอขอให้เป็นแบบนั้นนะคะ เป็นเลข1คือการเริ่มต้น ไม่ว่าคุณจะนิยามเลข1เป็น 1 วัน 1 เดือน 1 ปี 1 สัปดาห์ อะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายทุกอย่างในชีวิตของเราคือ timing ของเรานั่นเองนะคะ อะไรที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตของเรา ความรู้สึกมันจะเลือนหายไป ไม่ช้าก็นาน แต่อะไรที่ใช่จะอยู่กับเรา และมันก็จะยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นกับความรู้สึกนั้น จนล้นเอ่อ และพร้อมที่จะสารภาพ พร้อมที่จะก้าว step ต่อไปด้วยกันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ตัวเลขเป็น Angel Number หมายเลข 11 เช่นกัน พร้อมที่จะเปิดใจรับความรักที่เข้ามาหาคุณหรือยังคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วคุณเปิดทางได้เลย เพราะคุณจะประสบความสำเร็จและเจอความรักที่เป็นรักแท้ คนที่ใช่ The One ของคุณที่เป็น partner ของคุณเข้ามาสร้างชีวิตสร้างความรักความสุข การประสบความสำเร็จมั่งคั่งในชีวิตด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมขอให้ทุกคนเจอสิ่งดีๆ ดูแลสุขภาพประสบความสำเร็จ balance ชีวิตของเราทั้งอารมณ์ เรื่องของการงานหน้าที่ทุกอย่างแล้วก็สุขภาพด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ